สื่อตีข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจใช้การให้นักเตะในทีมบวกกับเงินเพื่อหวังปิดดีลแจ็คกรีลิชจากแอสตันวิลล่า เทเลกราฟสื่อชั้นนำของอังกฤษออกมารายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะใช้เจสซี่ลินการ์ดและฟิลโจนสองนักเตะของทีมบวกกับเงินอีกหนึ่งก้อนในการขอซื้อแจ็คกรีลิชกองกลางกัปตันทีมแอสตันวิลล่าเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ที่ผ่านมากรีลิชมีข่าวพัวพันกับผีแดงมาโดยตลอดโดยว่ากันว่าโอเลกุน่าโซชาชื่นชอบในตัวดาวเตะรายนี้เป็นอย่างมาก และหวังที่จะคว้าตัวมาเสริมแกร่งให้ได้หลังนักเตะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นที่ผ่านมาโดยกดไปแปดประตูกับอีกหกแอสซิสต์จากการลงเล่นสามสิบหกนัดด้วยกัน ทว่าจากการที่วิลล่ารอดพ้นจากการตกชั้นทำให้คาดกันว่าค่าตัวของกรีลิชจะไม่ลดลงจากแปดสิบล้านปอนด์ที่สิงห์ผงาดเคยตั้งเอาไว้อย่างแน่นอน ซึ่งค่าตัวระดับนี้ทางแมนยูมีอันต้องคิดหนักหากต้องจ่ายจริงๆล่าสุดมีรายงานข่าวออกมาว่าแมตต์ลอว์นักข่าวของ The Telegraph ได้ให้คำแนะนำกับแมนยูว่าหากต้องการปิดดีลนี้ควรจะนำนักเตะในทีมสองคนบวกกับเงินอีกหนึ่งก้อนยื่นเป็นข้อเสนอให้กับวิลล่าพิจารณา ถ้าเป็นผมผมจะยื่นข้อเสนอเจสซี่ลินการ์ดกับฟิลโจนรวมอยู่ในนั้นด้วยไปให้กับวิลล่าพิจารณาผมมองว่าอายุของพวกเขากำลังดีมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะในเกมระดับสูงน่าจะช่วยทีมได้ แต่สถิติอาการบาดเจ็บของฟิลโจนก็ทำให้ผมกังวลเช่นกันและก็ไม่รู้ว่าไอเดียนี้จะเป็นไปได้หรือไม่และทางวิลล่าจะตอบรับหรือเปล่า ลานภูเมืองผู้ดีเปิดราคาแชมป์ยูโรปาลีกหลังได้ทีมเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายครบชูแมนยูไนเต็ดเต็งหนึ่งแต่ทิ้งอินเตอร์มิลานไม่มาก วิลเลียมฮิลบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษยกให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาลนี้หลังได้ทีมเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศทั้งหมดแล้ว ปีศาจแดงเป็นเต็งหนึ่งในอัตราต่อรอง สิบห้าต่อแปด ในขณะที่อินเตอร์มิลานเป็นเต็งสองในราคา สิบต่อสาม ขณะที่วูฟอีกหนึ่งทีมจากพรีเมียร์ลีกอยู่เต็งสี่ร่วมในราคา ห้าต่อหนึ่ง สำหรับรอบแปดทีมสุดท้ายจะเล่นแบบนัดเดียวรู้ผลที่ประเทศเยอรมันในระหว่างวันที่ สิบ กับ สิบเอ็ด สิงหานี้โดยผลการประกบคู่มีดังนี้ ชัคตาร์โดเนตจากยูเครนพบ เอฟ ซี บาเซลจากสวิตเซอร์แลนด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษพบ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กอินเตอร์มิลานจากอิตาลีพบเลเวอร์คูเซนจากเยอรมันวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์จากอังกฤษพบกับเซบีย่าจากสเปน เดอะการ์เดียนสื่อดังแดนผู้ดีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมรับฟังข้อเสนอการปล่อยเจสซี่ลินการ์ดพ้นทีมหากมีสโมสรใดยื่นเม็ดเงินจำนวนที่เหมาะสมเข้ามา แข้งหนุ่มเลือดผู้ดีเหลือสัญญากับผีแดงจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมออปชั่นเสริมขยายดีลไปอีกหนึ่งปี แต่ถึงกระนั้นตามการรายงานดูเหมือนว่าเขาจะหลุดออกจากแผนการทำทีมของโอเลกุน่าโซชาไปซะแล้ว ส่งผลให้เตรียมถูกขายออกจากทีมไปนั่นเอง สำหรับนักเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้เพิ่งจะทำผลงานได้ดีใน สอง เกมล่าสุดโดยการซัดตะข่ายทั้งแมตช์พบเลสเตอร์ซิตี้กับลาสลินนั่นเอง สตาเล่โซบัคเคนกุนซือของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนปลุกเร้าลูกทีมก่อนเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการบอกว่าถ้าพวกเขาผ่านปีศาจแดงในรอบ แปด ทีมสุดท้ายของยูโรปาลีกได้ก็จะยกโบนัสทั้งหมดของตัวเองให้ทันที เทรนเนอร์ของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนทีมจากลีกสูงสุดเดนมาร์กกระตุ้นลูกทีมด้วยการบอกว่าจะยอมยกโบนัสทั้งหมดของตัวเองให้ทุกคนหากนักเตะผ่านแมนยูไนเต็ด ไปสู่รอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ นี่เป็นฤดูกาลที่โคเปนเฮเกนมาได้ไกลที่สุดในการแข่งขันทั่วยุโรปโดยในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพวกเขาเอาชนะอิสตันบูลบาซักเซเฮียแชมป์ลีกตุรกีด้วยสกอร์รวม สอง นัด สาม ประตูต่อหนึ่ง อย่างไรก็ตามหลายคนมองว่าพวกเขายังคงเป็นรองแมนยูไนเต็ดอยู่เยอะพอตัว ถ้าหากพวกนายเอาชนะแมนยูได้แล้วแล้วก็เอาโบนัสทั้งหมดของฉันไปได้เลย พวกนายจะได้ไม่ต้องเป็นกังวลกับเรื่องอะไรก็ตามไปตลอดชีวิตของพวกนาย กุนซือชาวนอร์เวย์กล่าวในห้องแต่งตัวโดยโซบาเคนกับโอเลกุน่าโซชาเคยเป็นเพื่อนร่วมชาตินอร์เวย์กันมาก่อนด้วย เฟร็ดกองกลางจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาปลุกเร้าทีมเมทก่อนเดินทางเข้าเยอรมันสนามกลางของทัวร์นาเมนต์ยูโรปาลีกตั้งแต่รอบก่อนรองชนะเลิศเป็นต้นไปว่าจงพึงระลึกอยู่เสมอว่าต้องเล่นให้เนียบที่สุดเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดความผิดพลาดก็คงต้องมีอันสลบ วิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดทั่วโลกส่งผลให้ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรยุโรปต้องแข่งแบบวิถีใหม่นั่นคือหาสนามกลางฟาดแข้งเก็บตัวตามเบสแคมป์เหมือนฟุตบอลทัวร์นาเมนต์และเตะเกมเดียวรู้ผลจากเดิมเล่นในระบบเหย้าเยือน ซึ่งพอเกมตัดสินในนัดเดียวนี้เองจึงเห็นบอลรองพลิกล็อกมานักต่อนักในศึกฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ ซึ่งเป็นจุดสำคัญให้ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีออกมาเตือนเพื่อนๆผมชอบเล่นฟุตบอลทุกแบบนั่นแหละ จะเป็นฝ่าด่านทีละด่านอย่างทัวร์นาเมนต์หรือสะสมคะแนนแบบพรีเมียร์ลีก แต่มองว่าสำหรับทัวร์นาเมนต์เราจำเป็นจะต้องมีสมาธิเป็นพิเศษ มันคือสองนัดสำคัญจากนี้ก่อนถึงรอบชิงชนะเลิศ ดังนั้นคุณต้องแน่ใจว่าคุณเตรียมพร้อมมาอย่างดีที่สุดไม่มีที่ว่างให้ความผิดพลาด อย่างบอลลีกต่อให้มีช่วงเป๋ก็ยังรับโอกาสกู้คืนผลงาน แม้ก่อความผิดพลาดแพ้ในเกมหากฟื้นได้เร็วก็คงได้ลุ้นไปตลอดการแข่งขัน แต่บอลทัวร์นาเมนต์หากคุณแพ้เกมแบบตกเป็นฝ่ายตามหลังหลายประตูมันยากแล้วที่จะฮึดกลับมา ดังนั้นจำเป็นต้องมีสมาธิอย่างสูงสุด ผมเห็นว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญสำหรับทีมเรา นี่คือด่านทดสอบสำคัญ แมนยูจะเล่นรอบก่อนรองชนะเลิศพบกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนจันนี้ ที่เมืองโคโลนหากชนะก็ยังปักหลักที่นั่นรอเตะรอบตัดเชือกพบคู่ระหว่างวูฟแฮมตันหรือเซบีย่า มาคอโรโฮปากหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยมีการพูดคุยกับโอเลกุน่าโซชานายใหญ่ของทีมในเรื่องของอนาคตแล้ว ปากหลังทีมชาติอาร์เจนตินาถูกปล่อยให้กับเอสตูเดียนเตสสโมสรในบ้านเกิดยืมตัวใช้งานแต่ลงเล่นได้แค่เกมเดียวก็เจ็บก่อนจะมีการระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยเรื่องอนาคตของนักเตะทางสื่อต่างๆแต่เจ้าตัวออกมาเปิดเผยว่าส่วนใหญ่ไม่มีมูลความจริง ผมคุยกับโซชาเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเพราะผมต้องกลับไปที่อังกฤษเขาพูดกับผมว่า ฟังนะตอนนี้ฤดูกาลมันจบแล้วและทุกคนก็มีเวลาพัก สองสาม วันจากนั้นเราจะเล่นในยูโรปาลีกฉันไม่จำเป็นต้องบอกนายนายกลับมาที่นี่นายต้องอยู่คนเดียวอีกสิบห้าวันและฉันไม่นับนายอยู่ในทีมเพราะนายไม่ได้ซ้อมมานานสี่เดือน จากนั้นผมก็บอกเขาว่าในต้นเดือนสิงหาการซ้อมในอาร์เจนตินาจะกลับมาถ้าผมอยู่ที่นี่ต่อจะดีกว่าไหมแน่นอนถ้าคุณอนุญาตผมสามารถซ้อมที่เอสตูเดียนเตส เขาบอกผมว่าหลังจบยูโรปาลีกเราจะมีเวลาพักสองสัปดาห์กลับมาตอนที่เราเริ่มสตาร์ทอีกครั้ง ตอนนี้มีการพูดกันไปอย่างมากมายแต่ส่วนใหญ่ไม่มีมูลความจริงถ้าผมเริ่มปฏิเสธผมจะอยู่ที่นี่ตลอดทั้งวันผมไม่ตื่นเต้นเพราะผมพูดแนวคิดของผมคือพยายามอยู่ที่เอสตูเดียนเตส ผมลงเล่นและมีอาการบาดเจ็บนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่คือเหตุผลว่าทำไมผมมองไปที่เดือนกันยา ถ้าการยืมตัวสามารถขยายเวลาออกไปได้อีกสักสองเดือน